กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณจิ๋วกันต่อนะคะในเรื่องผลิตภัณฑ์ของ Nu8 tone ค่ะคุณจิ๋วคะเมื่อกี้เราก็ทิ้งท้ายกันไว้ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักทีนี้เรามาดูถึงวิธีการรับประทานกันบ้างดีกว่าสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
Nu8 tone ตัวนี้เนี่ยจะใช้ยังไง
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงดี
ก็คือสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักไม่เกิน60อย่างเงี้ยคะหรือว่าไม่เคยทานยาลดความอ้วนที่ชนิดที่รุนแรงมาแล้วหรือว่าแบบทานยาลดน้ำหนักเท่าไรมาก็ไม่อ้วนอย่างงี้ค่ะจะแนะนำให้ทานก็คือ
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
รับประทาน2เม็ดก่อนอาหารเช้า
อืม
ค่ะ
2 เม็ดก่อนอาหารเช้าวันละ 1ครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าสำหรับผู้ที่มี
อืม ท้องว่างๆนี่ทานได้เลยไม่มีปัญหา
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็คือสำหรับผู้ที่มี แบบเหมือนประมาณว่าน้ำหนัก เยอะกว่า60แล้วแล้วฉันทานอะไรมาก็ไม่ลดอย่างเงี้ยค่ะจะแนะนำให้ทาน4เม็ดก็คือเช้า1เม็ดเอ๊ยเช้า2เม็ดค่ะแล้วก็เย็น2เม็ดแต่บางคนอาจจะไม่ทานข้าวเย็นไงคะ
อืม อืม เย็น2 เม็ด
จะทานข้าวเที่ยงแทนแล้วก็แนะนำให้ทานก่อนอาหารเที่ยง
เป็น double เลยนะ
ใช่แต่บางคนอาจจะไปทานผิดอย่างเช่นว่าทาน4เม็ดอ้าวนึกว่าทานตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแต่อาหารเย็นคุณไม่ได้ทานไงคะ
<chuckles> double เลย ไม่มีผล
ใช่ค่ะก็คืออย่างที่จิ๋วบอก
อันนั้นสิ้นเปลืองนะ
ใช่ตัวนี้ก็คือว่าอาจจะมีผลแต่เล็กน้อยเพราะว่าตัวเนี้ยคือที่จิ๋วบอกว่ามันจะไปยับยั้งการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล
น้อย เป็นตัวดักจับเลยดีกว่าไม่ให้ไป่เป็นกระบวนการการเป็นไขมัน่
ใช ใช
นะ
ถูกต้องการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเปลี่ยนน้ำตาลกลายเป็นไขมันสะสมอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ไปยับยั้งตรงนั้นได้เหมือนเราทานเข้าไปแล้วร่างกายเราก็จะได้ขับออกเลยแทบจะไม่ต้องดูดซึมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 แล้วตัวสารอาหารของอาหารที่เราทานล่ะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะดูดซึมออกมาด้วยไหมไม่งั้นร่างกายจะกลายเป็นว่าไม่ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์อืม
คือ อ๋อก็คือว่าเราจะขับส่วนเกินออกมาไงคะ
อ๋อเอาเฉพาะส่วนเกิน่นะอืม
ใช ก็คือร่างกายเราจะเหมือนประมาณคือปกติแล้วร่างกายของเราค่ะจะมีการเก็บสะสมพลังงานโปรตีนไขมันไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ดึงส่วนที่มันเกินจากที่เรากินไปสะสมของเก่ามามาใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะตัวที่ทานเข้าไปเพิ่มอย่างเงี้ยจะได้ถูกขับออกแล้วดึงตัวเก่าที่มันทำให้เกิดอาการอ้วน
อื ม อืม อืม
ภาวะส่วนเกินอย่างเงี้ยค่ะดึงออกมาใช้
อืม
นั่นเอง
ก็คือดึงจากส่วนต่างๆแหละที่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะอ้วนแล้วลงขาลงสะโพกเขาก็จะไปดึงส่วนนั้นอันนี้ยกตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายๆนะ
ใช่ ใช่ ใช่ๆ
บางคนออกแขนก็ไปดึงส่วนนั้นมาใช้
ใช่ค่ะ มันเป็นกลไกของร่างกายอยู่แล้วที่บางคนเขาแบบไม่ได้ทานอาหารอดอาหาร
เออ กำลังจะงงว่าไอ้แต่ละจุดที่มันไปลงในแต่ละร่างกายของแต่ละบุคคลเนี่ย
อืม
ทำไมมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคะตรงนี้
ใช่ค่ะ จะไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าบริเวณไหนสะสมอะไรได้เยอะมากกว่ากันอย่างเช่นผู้หญิง
อืม
ต้นขา
ต้นขา
ต้นแขนหน้าอก
ต้นแขนหน้าท้อง
หน้าท้อง
หน้าอกไม่เป็นไรนะให้มันสะสมไป
หน้าท้อง
<laughs> แต่ว่าหน้าท้องเนี่ยไม่ได้เลยนะ <chuckles>
ค่ะ ใช่ผู้หญิงจะเป็นเหมือนแบบเป็นจุดสำคัญเลยอะค่ะที่มันจะไปเขาเรียกว่าเป็นตัวดึงที่ดีเลยอะค่ะตรงที่เราไม่อยากให้มี
ค่ะ อืม
<chuckles> แต่ดันมี่ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อาใช ตรงนั้นเป็นจุดที่ผู้หญิงหลายๆคนมี
ใช่ใช่
ขาสะโพกน่ะเยอะ
ต้นขาอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะก็เราก็จะไปดึงบริเวณนั้นมาแต่บางคนอย่างที่เรียนให้ทราบว่าขึ้นอยู่กับโครงสร้างของร่างกายแต่ละคนด้วยไงคะ
ต้นขา อืม อาว่าจุดไหนมันสะสมได้เยอะพื้นที่บริเวณมัน่
ใช่ ใช เซลล์ของเรามีแบบเยอะมากอะค่ะใช
เป็นล้านๆเซลล์นะคะที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ
่ ใช่ มันมีความสลับซับซ้อนมาก
อืมค่ะแล้วทีนี้ว่าถ้าอิ๋วมาเริ่มใช้ตัว
ใช่ค่ะ
Nu8 tone ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
คือเริ่มได้เลยระหว่างวันหรือว่าจะต้องรอเป็นเดือนหรืออะไรยังไงคะ
อยากจะเรียนให้ทราบก่อนว่าถ้า ท่านผู้ชมเคยรับประทานอาหารหรือว่ารับประทานพวกยาลดน้ำหนักที่มี ไปกดฤทธิ์กดประสาทหรือว่าแรงๆมาแล้วควรจะเว้นไว้สัก1-2สัปดาห์
อืม อืม
เป็นการให้ร่างกายเราขับสารตกค้างในร่างกายพวกนั้นออกมาก่อน
อืม
แทนที่จะมาทานอันนี้จะได้ไม่ต้องเป็นการเหมือนประมาณว่าถ้าเรามีอะไรไปกดไว้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะได้ขับออกมาก่อนแล้วเราค่อยรับตัวใหม่เข้าไป
อ๋อ คือต้องเว้นไว้ก่อนประมาณกี่วันนะคะ
ใช่ 1-2สัปดาห์
1-2สัปดาห์เหมือนเป็นตัว
ใช่
detox ของเก่าออก่ให้หมดก่อนอืม
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือจะได้เห็นผลชัดเจน
ค่ะ1กล่องบรรจุกี่เม็ดคะ
30 แคปซูลค่ะ
30แคปซูลเอ๊ะถ้าทานวันละ2ก็ได้แค่15วันเองสิ
ใช่ค่ะ
ได้น้อยเนาะ ทีนี้ว่ามันก็จะไม่ครบเดือน
<chuckles> ใช่ค่ะ
มันต้อง2กล่อง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็คือแล้วขั้นตอนการผลิตข้างในแกะออกมาก็คือจะเป็นลักษณะแคปซูลเหมือนด้านในเลยคือปกติจะไม่เป็นกล่องแล้วคือเราจะไม่แบบเป็นกล่องแล้วแต่นี้เราจะเป็นแบบแกะออกแกะออกเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อโรค
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ป้องกันความชื้นป้องกันการปนเปื้อน
อืม
ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเราจะเน้นเรื่องการปนเปื้อนเชื้อโรคมาก
อืม
อยากให้ คนที่รับประทานหรือซื้อไปรับประทานได้รับประโยชน์จากการทานผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ทานไปแล้วเสี่ยงต่อการเป็นโรคภัยต่างๆตามมาจึงเห็นได้ว่าของเราจะเป็นแบบแกะทีละเม็ดอะค่ะไม่ใช่เป็นกระปุก
ค่ะ อา อา
แกะใส่มือแล้วมือไปเชื้อโรคเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นมันจะชื้นด้วยนะอา แล้วเราไปดึงมาทานครั้งต่อไปก็
ใช่
กลายเป็นว่ามีเชื้อโรคปนเปื้อนมาอยู่
ใช่ค่ะเราจะควบคุมในเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี
ตัวคุณจิ๋วเองก็ทานใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะจิ๋วจะเหมือนที่จริงจิ๋วไม่ได้น้ำหนักเยอะแต่คือจิ๋วเป็นคนทานเก่งคือบางที3-4ทุ่มก็ทานแล้วเป็นคนที่ชอบทานขนมจุบจิบมากอย่างเช่นแล้วก็ทานของทอดของมัน
ค่ะ เออ
กินไอติมขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่จิ๋วจะทานตัวนี้เหมือนควบคุมไปอะค่ะ
ตัวอ้วนเลย ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะพอเอาประสบการณ์จากตัวคุณจิ๋วเองเลยแล้วกัน
ถ้าจากตัวจิ๋วเองก็คือว่าเพื่อนก็ทักว่าทำไมกินเยอะขนาดนี้แล้วทำไมไม่เห็นอ้วนขึ้นเลยหรืออะไรอย่างงี้อย่างเช่นว่า
แล้วน้ำหนักน้ำกินเยอะทานเยอะแล้วทานตัว Nu8 tone ไปด้วยน้ำหนักมันเพิ่มไหมล่ะ
ไม่เพิ่มค่ะก็คือจิ๋วก็คือตอนแรกนะคะก็คือว่าเราก็สงสัย
อ๋อ
ว่าเนี่ยเราก็ลองทานดูว่าเราอยากควบคุมน้ำหนักไม่ให้เพิ่มขึ้นไปกว่านี้นะไม่ให้เพิ่มขึ้นกว่า50คือพอตอนนี้จิ๋วหนักแค่40หนัก49
อืม อืมๆๆ อุ๊ยตายหนักเท่ากันเลยคุณจิ๋ว <laughs>
<chuckles> จิ๋วจะไม่ให้เพิ่มขึ้นเป็น50เพราะว่าอย่างนั้นเริ่มอ้วนแล้วอะค่ะใช่เคยหนักถึง50
อ๋อ
50กว่าแล้วจิ๋วเป็นคนถ้าคนรอบข้างจิ๋วจะรู้เลยว่าจิ๋วทานเก่งมาก
อืม
ใช่ค่ะ3-4ทุ่มก็ยังหิวอยู่เลย
ยังทานอยู่ตามใจปากไง
ใช่ ใช่ค่ะ
นึกอะไรออกก็ทานเป็นคนชอบทาน
ใช่แล้วเพื่อนก็จะทักว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นอ้วนขึ้นเลย
อะฮะ
หรือว่าเฮ้ยทำไมแบบเออทำไมยังบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เราควบคุมอาหารก็จะดูผอมลง
ค่ะ อ๋อ
แต่ช่วงไหนทานหนักๆมันก็ไม่อ้วนขึ้นน่ะค่ะมันเป็นการเพิ่มแบบคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญร่างกายเราด้วยเพราะอย่างว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นมันจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
drop ลงอะค่ะ
แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยทำคุณจิ๋วทานแรกๆมีน้ำหนักลงไปมั่งไหมมีบ้างไหม
มีค่ะช่วงที่จิ๋วเหมือนประมาณว่าทำรับประทานอาหารครบ3มื้อแต่จะไม่ทานอาหารดึก
อือฮึ จุกจิกไม่ทานขนมคือตรงตามเวลา
ใช่ ใช่3 มื้อเช้ากลางวันเย็นน้ำหนักจะลดลดประมาณโลถึง2โล
อาเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อใน1 เดือน
ใช่ค่ะแต่จิ๋วเป็นคนไม่ออกกำลังกายนะคะ
อืม
คือแทบจะไม่ออกกำลังกายเลย
อืม
เพราะว่าเป็น
อุ๊ยแล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าตัวอยู่เองเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วใช้ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนี่
ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ใช่
จะช่วยเรื่องน้ำหนักนะเพราะจริงๆเมื่อก่อนน้ำหนัก44นะแอบพูดจริงๆเลยตอนนี้อ้วนขึ้นค่ะก็
ใช่ค่ะ เหรอคะ อืม แสดงว่าคุณ
จะแตะเลข 5อยู่แล้ว
ออกกำลังกายไปด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ต้องหันมาเริ่มออกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นน้ำหนักมันเหวี่ยงทีนี้มันเหวี่ยงไกลกลัวมันจะดึงกลับมาไม่ไหว
อืม ใช่ค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างงั้นก็คือขอแนะนำให้ทานควบคู่กันไปด้วยจะได้เป็นการเหมือนแบบ
อืม
เป็นการเพิ่มสิพาประสิทธิภาพในการเผาผลาญ
อาคือช่วยในการเผาผลาญใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็แบบจะได้ดึงพวกที่มันเกาะออกมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราทานเข้าไปแล้วจะได้ไม่ต้องแบบจะได้ไม่มีผลไปเพิ่มสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้เราอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วถ้า1กล่องนี่ปกติถ้าเราทานไม่หมดเนี่ยเก็บไว้ได้นานไหมคะ
เก็บไว้ได้นานค่ะแต่แค่อยากให้พ้นความชื้นพ้นแสงทั่วไป
อ๋อค่ะ มันจะมีวันหมดอายุของเขาไหม1กล่องประมาณอายุประมาณเท่าไรกี่ปี
มีค่ะ ก็คือตามหลักแล้วเราจะเป็นตามอยเลยก็คือปี2ปีค่ะ
อ๋อก็คือเขาจะมีอายุของเขา
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะผลิตมา
อืม
ในล็อตไหนแต่เราจะผลิตล็อตต่อล็อตเราจะไม่เก็บของค้างสต็อก
ค่ะ ค่ะแล้วเรามาพูดกันถึงในเรื่องของราคากันบ้างค่ะคุณผู้ชมฟังอยู่อาจจะคงอยากจะทราบราคากันแล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับขายปลีก
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ราคา550บาทค่ะ
ราคาขายปลีกนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมาชิกอะคะ
ก็คืออ๋อราคาขายปลีกราคาขายปลีกจะอยู่ที่600กว่าบาทค่ะแต่ถ้ารา
อะฮะ 650
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าจะเป็นราคาสมาชิกอยู่ที่550บาท
ค่ะ สมาชิก อาก็จะประหยัดลงไปได้อีก100บาทนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับ Joy and Coin ของเรานะคะก็สมัครกันเข้ามาได้ค่ะค่าสมัครเพียงเท่า 450 บาทตลอดชีพนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องมีการต่ออายุสมาชิก แล้วก็คุณผู้ชมสามารถซื้อสินค้าในบริษัทจอยแอนด์คอยของเราเนี่ยที่มีมากมายนับหมื่นกว่ารายการ แล้วก็นำมาเลือกซื้อก็ได้ในราคาที่ประหยัด
ใช่แล้วยังมีผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin ทุกตัวจะมีผลิต RVPV ด้วยอยู่แล้ว
มีคะแนนด้วยก็เป็นการแปลงรายจ่ายให้กลับไปเป็นรายรับของคุณนั่นเองนะคะ
ใช่
สุดท้ายก่อนจากกันค่ะ อยากให้คุณจิ๋วนะคะ ได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Nu8 tone หน่อยค่ะ
ค่ะก็คืออยากฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ลองพิจารณาดูนะคะว่าอยากที่จะดูแลสุขภาพไปด้วยควบคุมน้ำหนักไปด้วยก็คือขอแนะนำให้รับประทาน Nu8 tone ลองดูนะคะเพราะว่าคือตัวนี้รับรองว่าจะมีผลดีต่อสุขภาพต้องการสวยต้องการลดน้ำหนักก็คือสามารถทาน Nu8 tone ได้เลยค่ะโดยที่ไม่มี Yoyo Effect ไม่มีผลตามมาแน่นอนมีแต่ทานแล้วจะดีต่อร่างกายสวยขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วมาในราคาที่ประหยัดมากๆไม่แพงกล่องไม่ถึง
ใช่ค่ะ
1,000 บาทนะปกติ
ใช่ค่ะแล้วก็มี PV RV ให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิ๋วเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Nu8 tone ของเรานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0868835858 ค่ะ ในราคา 650 บาทนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมยังสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ www นะคะ .world-jc.com ค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้ กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ